แม่ ไอ้นี่เห็นปิดห้องเงียบเลย
เขามีเวลาแต่งเขา
แม่แต่งตัวนานวันนี้
ครับ
คุณเป้าครับ นั่นจมูกหรืองวงช้างครับเนี่ย
ก่อนอื่นนั้น กระผม ท่านเป้า ขอกล่าวคำว่า สวัสดีคุณชายครับผม
คุณชาย ท่านเป้าอาจจะเปลี่ยนไปเยอะ คุณ ไอตัวนั้นตายตายหัวเราะตาย
เฮ้ย
ไอ้นั่นมันเป็นอะไร กระผมท่านเป้า ต้องขออภัยคุณชาย
คุณเป้าครับ ไปขาเสลดทิ้งก่อนไป มีอะไร
ที่ไม่ได้ไปรับด้วย ตัวเอง
ฉันกลับมาฉันก็ไม่บอกใคร อยากจะเซอร์ไพรส์ทุกคน นี่จะมาเที่ยวพิเศษ
หวังว่าคุณชาย คงไม่รังเกียจ
อึดอัดนะพี่
คุณเป้าเนี่ยเป็นคนดีจริงๆนะครับ
งั้นกับผมคุณเป้า ขอกราบขอบพระคุณคุณชายอีกหนึ่งครั้ง
โอ้
พี่เป้าเป็นอะไร
หลังไม่ดี รอตั้งนานจมูกจะหลุดอยู่แล้ว กาวธรรมดาก็เอาไม่อยู่
ใช้กาวอะไรอ่ะ
จะกาวอะไรกาวติดรองเท้า ยังเหมือนเดิมนะครับคุณชาย
วันนี้พี่ไม่เล่นนะพี่ขอฮาอย่างเดียว
งั้นตามใจนั่นคือใครอะไอตัวนั้นคือตัวอะไร
เขาคือลุงเคืองคนในสวนเนี่ย ใครผิดหูผิดตาคุณเป้าคุณเป้าจะดูแลผมตลอดเลย น้ำใจช่างดีจริงๆเป็นคนดีในใจผมตลอดเวลาละคุณเป้า
ถ้าพูดขนาดนี้ กระผมขอกราบ
ขอกราบสวม พอแล้ว
ปกติคุณชายจะแบบเล่นดนตรีแล้วคุณเป้าก็จะร้องเพลงคุณชายไม่ลองโชว์สักหน่อยเหรอครับ
ในเมื่อวันนี้ คุณชายมาถึง หน้าที่นี้ อยากให้คุณชาย สักหนึ่งเพลงกับผมท่านเป้า พอจะได้ไหมครับ
โอ้ย ผมอึดอัดมากเลยครับเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวผ
กระเดียบเปียโน
มจะเล่นเปียโน แล้วคุณเป้าช่วยร้องเพลงผมฟังตอนที่ผมอยู่เมืองไทยอยู่ได้ไหมครับ
ไม่เป็นการ รบกวนนะครับ
พ่อบ้านไปเอาไม้ไปดิไม้มาตัวหนึ่ง
ได้ครับได้ครับ
แม่
ผมเลี้ยงคุณหนูมาตั้งแต่เด็กๆรู้
เดี๋ยวเพลงอะไรที่คุณเป้าจะมอบให้กับคุณชายนะครับ
ชอบเพลงอะไร
เอาเป็นว่าไก่จ๋าไก่จ๋า 3 4
ไก่จ้า ได้ยินไหมว่า เสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ เสียง บอกให้เล่นไอ้โค้ให้ผมได้ไหม
เอา
เสียงผมไม่ค่อยมี
ไอ้โค้หน่อยไอ้โค้
เดี๋ยวคืนนี้นะมีงานฉลองเดี๋ยวจะให้คุณเป้าร้องคาราโอเกะทั้งคืนเลยแหละครับ
วันนี้ผมจะร้องให้คุณชายฟังทั้งคืน ครับผม
แล้วเมื่อกี้พูดเรื่องอะไรเกี่ยวกับลุงเคือง
ไอ้นั่นไม่น่าไว้ใจ บอกได้เลยว่า มันคือศัตรูตัวฉกาจของบ้านนี้
เขาก็เป็นแค่คนสวน
คุณชายครับ ผมขอตัวสักครู่ได้ไหมครับไอ้เครื่อง มานี้
มา
ปวดเอวปวด นี่ซ้อมอยู่2 วัน กว่าจะเหมือนได้ไง เฮ้ย ไอ้ เครื่อง
ครับ
ผมบอกคุณตรงๆว่า ถ้าเรื่องนี้ รู้ถึงหูคุณชายเมื่อไหร่ แกตายแน่
ผมรู้ว่าคุณเป้าคิดอะไรกับบ้านหลังนี้ ถ้าผมบอกคุณชายกับคุณหญิงแม่ คุณเป้าโดนแน่
และนี่คือค่าปิดปาก
ผมไม่เอาเงินสกปรกของคุณเป้าหรอกครับ
นี่คือของรางวัลของผมที่ให้เคือง และถ้าเคืองไม่รับมันไว้ ความรู้สึกของผ ผมจะเสียความรู้สึกแค่ไหน เครื่องน่าจะรู้ รับไปซะ อย่าให้คุณชายรู้
ผมเอาไปงั้นแหละผมจะไปให้คนใช้หมดผมไม่เอาเองอยู่แล้ว
แล้วแต่เครื่อง
เงินสกปรกผมไม่ใช้
แล้วแต่แล้วท่านแม่ไปไหนซะแล้วครับ
ตอนนี้แต่งตัวอยู่แล้วก็รอต้อนรับคุณชายอยู่แล้วครับคุณชายอยากเจอหรือยังครับ
บอกท่านแม่แล้วว่าท่านมาแล้ว
เดี๋ยวมาเลยครับ คุณหญิงคุณหญิง